ขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ ขอให้เธอเบิกบานในธรรม และขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อน้อมนำให้พระธรรมชี้ทาง ที่ใดมีทุกข์ ที่นั่นมีธรรม ที่ใดมีทุกข์ ที่นั่นมีทาง ที่ใดมีเธอ ที่นั่นมีฉัน ที่ที่ธรรมะผลิบาน ดอกไม้ผลิบานบนพื้นดิน ธรรมะผลิบานทั้งโลก ฉันจะเผยแผ่พระธรรมไปให้ไกล ขอเพียงเธอหันมา พระธรรมจะคลี่ห่มใจ ดังดวงดอกไม้ แห่งธรรมชูช่อไสวผลิบาน ตระการไปทั่วทั้งโลก
นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ <coughs> ก็น้อมคารวะองค์พุทธอรหันต์อันประเสริฐ พร้อมด้วยพระสัทธรรมอันล้ำเลิศ และพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐแล้วด้วยเสียงกล่าว ขอกราบคารวะพระเถรานุเถระ ขอเจริญสุขสวัสดีแด่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทุกทุกท่าน
กับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ ขอให้เธอเบิกบานในธรรม และขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อน้
ยามเมื่อโลกขาดแสงแห่งอาทิตย์ ย่อมมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น ยามเมื่อจิตขาดปัญญาพาลลำเค็ญ มองไม่เห็นดีและชั่วที่ตัวทำ
ที่นั่นมีเธอ
คราวที่แล้วเราก็ได้ฟังเรื่องบุญกิริยาวัตถุ10ได้นำมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายได้ฟังก็เรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนา การทำบุญ ทำทาน ทำด้วย ตนเองก็ได้ ให้คนอื่นทำก็ได้ ทานก็มี ทานวัตถุทาน อภัยทานธรรมทาน ก็ได้ฟังมา เรื่องศีลเนี่ยศีลเปรียบเสมือนพื้นดิน ที่เอาไว้รองรับสรรพสิ่งทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ศีลเปรียบเหมือนกับศีรษะ ถ้าศีรษะขาดก็คือความเป็นสุคติอยู่ในสุคติก็ขาด ก็จะนำตนไปเกิดในอบายภูมิ ถ้าตัวเองมีศีลก็หมายความว่าในสุคติภูมิก็สามารถที่จะ จุติปฏิสนธิเกิดได้ในมนุษย์ ในสวรรค์ คราวนี้ ต่อมาก็ภาวนาคือการพัฒนากุศล ในขณะจิตแรกแล้วก็พอกพูนเจริญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป คือทำให้มีขึ้นทำให้เกิดขึ้นซึ่งกุศลทั้งหลายนั่นเรียกว่าภาวนา โดยอาศัย การฝึกสมถะและวิปัสสนา ทำจิตใจให้สงบ เจริญทางด้านปัญญา วันนี้ก็จะได้ มาเล่าต่อ เกี่ยวกับบุญข้อที่4ก็คืออปจายนะมัย บุญสำเร็จด้วย การอ่อนน้อม อปจายนะเนี่ย ก็คือกุศลเจตนาที่เป็นเหตุ ของการแสดงความเคารพความนอบน้อม อันนี้จะเป็นตัวไปกำจัด มานะกำจัดมานะความสำคัญตน อปจายนะนี่ มีอยู่สองแบบ สามัญญะ อัปปจายนะ ก็หมายถึงการแสดงความเคารพอ่อนน้อม ต่อมารดาบิดาปู่ย่าตายาย ญาติทั้งหลาย ตลอดถึงครูบาอาจารย์ อันนี้แสดงความเคารพโดยสามัญ ทั่วๆไป แต่ถ้าน้อมใจ ดีๆเนี่ยก็เป็นกุศลได้ง่าย กำจัดความแข็งกระด้างความมีมานะอติมานะ ถ้าไม่เคารพ ต่อบุคคลเหล่านี้ มันก็บ่งบอกถึงว่า จิตใจ ของเขาเหล่านั้น แข็งกระด้างไม่ดีแล้วก็ อบรมสั่งสอนพูดอะไรก็ไม่เอาแล้ว เพราะแข็งกระด้าง แต่ถ้ามี ความแสดงความเคารพอ่อนน้อมต่อมารดาบิดานี่เรียกว่าสามัญญะ คือปกติทั่วไปสามัญ ในการอ่อนน้อม อันที่สองก็คือวิเศษ อัปปจายนะ คือการแสดงความเคารพอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัยนี่ อันนี้จะอ่อนน้อมต่อเคารพพระรัตนตรัยอย่างไร ก็ต้องอาศัยศรัทธา อย่างน้อยก็ได้ฟังพระสัทธรรมแล้วเข้าใจว่าพระรัตนตรัย ดีอย่างไร และเป็นที่พึ่งของเราได้อย่างไร บุคคลที่ควรแสดงความเคารพนั้นก็มีอยู่3ประเภท บุคคลที่เป็นผู้ที่เจริญโดยคุณ มีศีลเป็นต้น ที่เรียกว่า คุณวุฒิ บุคคล คุณวุฒิบุคคลเป็นบุคคลที่เจริญโดยคุณ มีศีล มีคุณวุฒิ ชาติวุฒิ วัยวุฒิ บุคคลที่เจริญด้วยวัยวุฒินี่ก็ บุคคลที่มีความเจริญโดยวัยโดยอายุ คืออายุมากกว่าเราเราก็แสดงความเคารพ ชาติวุฒิบุคคลที่เจริญโดยชาติตระกูล ชาติตระกูลนี่ก็ บุคคลผู้ที่อย่างเช่นเป็นกษัตริย์นี่ ถึงจะอายุน้อยกว่า แต่ก็ต้องแสดงความเคารพ อันนี้ชาติวุฒิ คุณวุฒินี่ก็อย่างเช่น ผู้ที่มีศีล พระสงฆ์องค์สามเณร เมื่อเข้ามาบวช เมื่อมาบวชแล้วถึงอายุจะน้อย แต่ว่า บุคคลทั่วไปที่ไม่ได้บวช ก็จะ แสดงความเคารพ เพราะว่าท่านมีศีลมีธรรม วัยวุฒิก็อายุมากกว่า เคารพกันตามวัย ชาติวุฒิก็คือชาติกำเนิด เป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็ต้องแสดงความเคารพ อันนี้การอ่อนน้อมนี่ ก็เป็นคุณสมบัติเป็นบุญด้วย ถ้าบุคคลใดที่แข็งกระด้าง มันก็บ่งบอกถึงคุณธรรม เพราะนั้นการกราบการไหว้การแสดงความเคารพเป็นวัฒนธรรมของไทยเรา เพื่อสร้างสิ่งเหล่านี้ มาเพื่อที่จะให้เกิดบุญ อปจายนะนี่แหละ บุญสำเร็จด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่เย่อหยิ่งถือตัว ไม่แข็งกระด้างก็จะเป็นบุคคลที่น่าเคารพ เป็นบุคคลที่น่าเกรงขามเพราะความอ่อนน้อม แต่ถ้าบุคคลใดแข็งกระด้าง เนี่ยแข็งกระด้าง ก็จะไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่เคารพ เพราะความก้าวร้าวความแข็งกระด้างมันก็จะตรงกันข้ามนะ การอ่อนน้อมการมีสัมมาคารวะอันนี้ก็จะต้องเกิดจากการฝึกฝนอบรมจิตมา ในระดับหนึ่งพอสมควร เพราะว่า ถ้าไม่ฝึกฝนอบรมมานี่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะอ่อนน้อม ยากมาก เพียงแต่แสดงกิริยาตามโลกโลก เป็นการแสดงแต่ว่าใจมันไม่ไปอันนี้ก็ไม่เป็นบุญนะ ก็เป็นสามัญญะเป็นธรรมดาปกติทั่วไป แต่ถ้าจะให้มันสูงไปกว่านั้นนี่เพื่อเป็นการลดอัตตาตัวตนนี่ก็เป็นสิ่งที่ดี ถือว่าเป็นการเคารพ พระธรรมด้วยเคารพพระพุทธเจ้าด้วย นี่เคารพพระสงฆ์ด้วยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีงาม และข้อต่อไปข้อที่5ไวยาวัจจะ ไวยาวัจจะนี่ก็คือความเป็นผู้ขวนขวายในกิจที่ชอบต่างๆไม่เพิกเฉย ได้แก่มีเจตนามุ่งที่จะทำกิจนั้นๆ ด้วยอัธยาศัยที่ไม่มัวหมอง แก่คุณวุฒิบุคคล มีคุณวุฒิบุคคล เห็นเขา หรือว่าครูบาอาจารย์คุณวุฒิ วัยวุฒิ ชาติวุฒิอันที่กล่าวมานั่นแหละก็อาศัย บุคคลเหล่านั้นอย่างเช่นพ่อแม่ มีกิจที่จะต้องทำ เราก็ขวนขวายช่วยงานของท่านก็เป็นบุญ อยู่ที่บ้านก็เอาบุญได้ หรือว่าเห็นพระสงฆ์มีกิจธุระ จะต้องทำนั่นทำนี่ บางทีบางอย่างท่านก็ไม่สามารถที่จะทำได้ ก็ไปทำช่วยท่าน การดูแลความสะอาดตัดหญ้า อะไรหลายๆ อย่างที่ท่านทำไม่ได้ เพราะมันเนื่องด้วยกับพระวินัย ก็อาสาไปช่วยงานวัด อันนี้ก็เป็นไวยาวัจจะ โดยข้อวัตรต่างๆ ที่พระท่านจะทำ บางทีท่านทำไม่ได้นะ ก็อาศัยอาสาไวยาวัจจะนี่แหละ หรือว่าที่เรียกว่าไวยาวัจกร ไวยาวัจกร กระก็คือการกระทำ การกระทำกิจที่ชอบ ขวนขวาย มีจิตเจตนาที่มุ่งทำกิจนั้นๆ ให้สำเร็จลุล่วงประสงค์ไปได้ เพราะว่าบางอย่างพระท่านก็ทำไม่ได้ ไม่สะดวก ก็อาศัยตรงนี้แหละ ไวยาวัจจะนี่แหละ ข้อต่อไปก็เป็นปัตตา ปฏิทานะ ปฏิทานะ คำว่าปฏิก็คือกุศลที่ตนถึงแล้ว ได้แก่ ทานศีลภาวนา ที่เกิดขึ้นในตน ปฏิทานะ เจตนาที่หวังให้เกิดกุศลที่เกิดขึ้นมีในตนแล้ว เมื่อมีความเป็นสาธารณะแก่บุคคลผู้อื่นมีอัธยาศัยที่ไม่มัวหมอง ที่ไม่เศร้าหมอง แล้วก็พูดง่ายๆ ว่าปฏิทานะนี่ก็คือการแผ่ส่วนบุญ แผ่ส่วนบุญ อุทิศส่วนบุญ เวลาทำคุณงามความดี แล้วก็น้อมใจ มีเจตนาอันดีเพื่อที่จะปรารถนาให้ผู้อื่นได้ส่วนบุญส่วนนี้ด้วย ได้อนุโมทนาได้บุญด้วยกันด้วย ก็คือจิตใจที่ไม่หวงแหน ไม่หวงแหนคุณงามความดีของตน แผ่ความรู้สึกออกไป ในขณะจิตนั้นมันก็เป็นเมตตา ก็เพิ่มพอกพูนบุญกุศลให้มากขึ้นด้วยการแผ่บุญอุทิศบุญนี้เอง การแผ่บุญก็แผ่ให้กับผู้ที่มีชีวิตอยู่ แผ่บุญแผ่เมตตา แต่ถ้าอุทิศ ใช้คำว่าอุทิศนี่ หมายความว่าให้กับผู้ตาย อุทิศบุญขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ชื่อนั้นชื่อนี้ อันนี้ก็น้อมใจอุทิศ อุทิศแปลว่าเจาะจง ให้กับผู้ที่วายชนม์ไปแล้ว ใช้คำว่าอุทิศ ข้อต่อไปปัตตานุโมทนา ปัตตานุโมทนา ที่เราท่านทั้งหลาย ว่าสาธุอนุโมทามิเนี่ยก็บุญตัวนี้แหละ เพียงแค่เราเห็นคนอื่นทำความดี เราก็ยินดีอนุโมทนา นะเจตนาที่อนุโมทนา คือชื่นชมยินดีต่อบุญที่ผู้อื่นกระทำได้ทำแล้วไม่อิจฉาเด้ หรือยังไม่ได้ทำแต่ว่าจะกระทำเห็นเขาจะไปทำบุญที่นั่นที่นี่ เราก็ยินดีกับเขาด้วยอนุโมทนาเพื่อไม่ให้อิจฉามันเกิด พออิจฉามันเกิดเนี่ยโลกมันจะ ถล่มทลายเนี่ยมันจะทะเลาะกัน ดูตนที่ไปทำเองเห็นเขาไปทำบุญก็เหมือนกับว่าเราได้ไปร่วมทำกับเขาด้วย หรือว่าจะร่วมบุญกุศล ไปกับเขาด้วยก็ได้ ทำบุญเองนั้น บุญที่เกิดขึ้นมันจะเป็นเครื่องที่ไม่ให้เราอิจฉาคุณงามความดีของผู้อื่นหรือว่าชิงชัง นะ การที่อิจฉากับการอนุโมทนานี่สภาวะจิตใจมันไม่เหมือนกันนะ <laughs> การยินดีกับความดีความสำเร็จของผู้อื่นนี่ มันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรแต่น้อมใจไปเราก็มีความสุข แต่ถ้าเราเห็น เขาได้ประสบความสำเร็จ อยู่ดีมีสุขหรือคนที่ไม่ชอบใจ คนที่ขัดเคืองกันมาก่อนมีอคติกันมาก่อน เห็นเขามีความสำเร็จนี่โอ้ย แหม มันก็เรียกอิจฉาตาร้อนมันเป็นอย่างนั้น พออิจฉาโทสะมันเกิด มันก็ทำให้ ประสาทตานี่มีธาตุไฟมากตาร้อนอิจฉาตาร้อน นะคนที่มีความเมตตาสายตาจะเยือกเย็น ไม่แข็งกร้าวแต่บุคคลผู้ที่มีโทสะ เกิดขึ้นด้วยความอิจฉาริษยาหวงแหนตนี ในตาแววตาจะ ก้าวร้าวแข็งกระด้างเนี่ยมันก็บอกได้ บอกว่า แววตาสายตานี่มันเป็นหน้าต่างของความคิด หากความคิดงามงดตาสดใส หากคิดชั่วตาก็ออกบอกทางไหน คิดอย่างไรใจก็บอกออกทางตานี่ ถ้าตายินดีตา แววตาที่ยินดีกับเขาก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นปกปิดอย่างอื่นกิริยาอย่างอื่นคำพูดอย่างอื่นได้ แต่ว่าสายตานี่ปกปิดไม่ได้นี่เพราะอะไรเมื่อโทสะมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ธาตุไฟมันก็จะ แสดงออกทางตานะตามันแข็งกระด้างมันก้าวร้าวนะ ธาตุไฟมันเกิดขึ้นเพราะอาศัยโทสะ แต่ถ้าเมตตาเกิดขึ้น อนุโมทนายินดีกับเขาได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นการอนุโมทนานั้น เพ่งถึงจิตใจ ที่เป็นไปโดยอาการ เป็นที่สำคัญ มิได้เพ่งถึงความกล่าวเป็นสำคัญ การที่ไปพูด แต่คำพูดมันไม่ตรงกับจิตใจนี่ ก็มุ่งหมายเอาถึงจิตใจที่อนุโมทนากับเขา เพราะเมื่อมีความ ชื่นใจยินดีเนี่ยที่เกิดขึ้นแล้ว แม้ไม่มีการเปล่งวาจา เพราะไม่มีโอกาสก็ชื่อว่า บุญกิริยาวัตถุนั้นก็ได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะนั้นเห็นคนอื่นทำความดีก็ น้อมใจอนุโมทนาไม่ต้องพูดก็ได้ แต่บางครั้งเหตุการณ์มันให้พูดก็ควรที่จะพูดนะ หรือยิ้มให้กำลังใจเขาอนุโมทนาในความตั้งใจในการทำความดี หรือเห็นเขาประสบความสำเร็จ นะ ก็อนุโมทนาได้ แต่ถ้าไปเจอ คนที่เราไม่ชอบเนี่ย คนที่เรามีอคติเห็นเขาประสบความสำเร็จเราอนุโมทนาได้นี่แสดงว่า ไม่ธรรมดานะถือว่าให้อภัยก็ได้ด้วย ให้อภัยเขาได้จึงอนุโมทนา แต่ถ้าให้อภัยเขาไม่ได้ ก็อนุโมทนาไม่ได้ ได้ทั้งบุญข้อทานด้วย คืออภัยทานนะ แต่ถ้า ไม่มีอภัยทานก็อนุโมทนากับเขาไม่ได้ ถ้าบุคคลนั้นเป็นบุคคลที่ ไม่ชอบนะ นี่เป็นอย่างนั้น โอ้กิเลสนี่ความโลภโกรธหลงนี่มันชักใหญ่โยงใหญ่ บุญจะสำเร็จมากน้อยนี่ ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวนี้นะถ้าตัวนี้มันแรง บุญก็น้อย บุญก็ได้น้อยคือมันได้ความผาสุกน้อยความสบายใจน้อยๆไม่แช่มชื่นเบิกบานไม่ผาสุก จิตใจก็จะเหี่ยวแห้ง พลังจิตพลังใจก็จะถดถอยไม่มีพลัง เพราะนั้นการเจริญกุศลเครื่องประดับจิตตกแต่งจิต เมื่อจิตที่มันอยู่เหนือหรือว่าอยู่ห่างไกล ไม่ถูกความโลภโกรธหลงมาครอบงำได้การทำกิริยาทุกอย่างนี่ ล้วนแต่เป็นบุญเลยนะ ล้วนแต่เป็นบุญพอกพูนเจริญไปยิ่งยิ่งขึ้นนะ ข้อต่อไปคือธรรมสวนะ ธรรมสวนะนี่ก็คือเราที่ มีเจตนามุ่งที่จะสดับตรับฟังพระธรรม ของบัณฑิตมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ด้วยอัธยาศัยที่ไม่เศร้าหมอง คือ มิได้ หวังคำสรรเสริญยกย่อง การนับถือจากผู้อื่น มิได้ประสงค์ที่จะยกตนข่มผู้อื่น แต่เพื่อเป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นอย่างนี้ว่าเราฟังธรรมแล้วได้ความรู้แล้วจะอาศัยความรู้นั้นเป็นแบบแผนในการปฏิบัติเพื่อประโยชน์ของตน แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะได้อนุเคราะห์ แสดงให้ผู้อื่นฟังบ้าง บางทีการศึกษาธรรม การฟังธรรม บางทีธรรมก็นี่เรา เรียนธรรมะนะ แกไม่ได้เรียน แล้วก็ไปพูดจดจำแล้วก็ไปพูดข่มคนอื่น อันนี้ก็ไม่ควร แต่ต้องวางใจให้เป็น เมื่อเราฟังแล้วรู้แล้ว จะนำไปเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิต เราจะเข้าใจ เอามาปรับเปลี่ยนนิสัย ที่มีดี เมื่อเรามีความรู้ทางธรรมได้แล้วเนี่ย เราก็ดำเนินชีวิตไปในทางธรรม ถ้ามีโอกาส ก็แนะนำบอกต่อให้กับผู้อื่น อันนี้ก็เป็นบุญ แม้การฟังวิชาการทางโลกอันไม่มีโทษนะ ด้วยปรารภประโยชน์ในโลกนี้เป็นสำคัญ ก็สงเคราะห์ลงในธรรมสวนะด้วย นะ สามารถสงเคราะห์ได้ นะ วิชาการต่างๆที่เป็นความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ในการเป็นอยู่ในโลกนี้อย่างผาสุก ท่านก็เชื่อว่า สิ่งเหล่านั้นก็เป็นการ ให้ธรรมทานสร้างบุญธรรมทานให้ธรรมสวนะด้วย ให้การฟังธรรมด้วย ข้อที่ 9 ข้อ ก็เป็นการ ฟังธรรมแล้วก็ ฟังธรรม แสดงธรรม มีฟังธรรมแล้วก็มีแสดงธรรม การแสดงธรรมก็ ทำให้ดูอยู่ให้เห็น เย็นให้เขาสัมผัส คือการทำให้เป็นตัวอย่าง ก็ได้ หรือเป็นการกล่าวการพูด นี่ก็ได้เหมือนกัน ข้อสุดท้ายทิฏฐุชุกรรม การทำความเห็นให้ตรง นะเรื่องกรรม และก็ผลของกรรม ในสมาธิในเรื่องสภาวะธรรมที่มีอยู่จริง การทำความเห็นให้ตรง อันนี้สำคัญมากนะต้องประกอบไปด้วย สัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้อง ทุกอย่างที่ได้กล่าวมาทั้ง9ข้อนะมีความเห็นถูกต้องตามไม่คลาดเคลื่อน ถ้าเห็นผิดไปจากนี้ก็เป็นมิจฉาธรรมแล้ว เป็นมิจฉาทิฏฐิไปแล้ว ฉะนั้นการทำสัมมาทิฏฐิหรือว่าทิฏฐุชุกรรมอันนี้ก็เป็นบุญขั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนา สามารถที่จะตัดความลังเลสงสัย เป็นเหตุให้ทำลายกิเลสให้สิ้นไป นะการได้นำธรรมะมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายได้ฟัง นะก็ คิดว่าพอสมควรแก่เวลาเนาะ อันนี้ก็ได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องอปจายนะ การอ่อนน้อม ไวยาวัจจะ การขวนขวายในกิจที่ชอบ การช่วยเหลือผู้อื่น ให้เกิดประโยชน์เกิดคุณเกิดค่า การ ปัตทานามัย ปฏิทานะ ก็คือการแผ่ส่วนบุญ อุทิศบุญ ปัตตานุโมทนา การอนุโมทนายินดีกับบุคคลอื่น การฟังพระสัทธรรม การแสดงธรรม การทำความเห็นให้ตรง อันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลในพระพุทธศาสนา นะ ก็ฟังเรื่องบุญเรื่องกุศลทั้ง 10 ประการ เราท่านทั้งหลายมีโอกาสที่ทำได้ ทำความเห็นให้ตรง นี้ก็ทำได้ นะ น้อมตามจิตตามใจไปตามธรรม เห็นว่าสภาวะทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะ อย่างเช่นตามันเห็นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เห็นความเกิดเห็นความดับ หูได้ยินก็เหมือนกัน แม้แต่อัตภาพร่างกายนี้ท่านบอกว่าไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ตัวของเรา ไม่ใช่กายของเรา เราก็พิจารณาใคร่ครวญให้มันเห็นตามความเป็นจริง โอ้ เมื่อก่อนเรายังเด็ก ตอนนี้ก็มาแก่แล้ว หนังเหี่ยวแล้ว สังขารร่างกายทรุดแล้ว มันบังคับบัญชาไม่ได้เนาะ มันไม่ใช่ของเรา น้อมใจไปอย่างนี้ เราแค่มาอาศัยอยู่ ทำคุณงามความดีเท่านั้น อันนี้ก็ทำความเห็นให้ตรงอย่างนี้เป็นเบื้องต้น การที่จะไปทำบาป ประทุษร้ายผู้อื่นอย่างเงี้ย มันก็เป็นไปได้ยาก เพราะว่าทิฏฐิชุกรรมมันเกิดขึ้นแล้ว ความเห็นให้ตรงแล้ว อย่างอื่นๆมันก็ตรงหมด แต่ถ้าเห็นไม่ตรงแล้วก็เดี๋ยวความโลภโกรธหลงมาเข้าแทรกก็จะเป็นบ้ากันไปใหญ่เลย เพราะฉะนั้นยืนเดินนั่งนอนก้มเงยคูเหยียดก็อย่าลืมนะ ให้รู้สึกระลึกได้ ทำสัมปชัญญะ การเดิน การจะหยิบจะจับ จะแปรงฟัน ล้างหน้า จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ให้รู้สึกตัวให้ดีๆ เป็นการทำสัมปชัญญะ แล้วสติจะเกิดขึ้นนะ ก็ขออนุโมทนาบุญใดกุศลใดที่ได้ทำในครั้งนี้ หรือความดีที่ได้ทำในครั้งไหน ก็ขอให้ทุกท่านปราศจากโศกทุกข์โรคภัย จิตแจ่มใส ร่มเย็นเป็นสุขเทอญ ขอให้สุข มีความสุขกายสุขใจ ผ่องใสปลอดภัย ใจเย็นเห็นธรรม มั่งคั่งร่ำรวย โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ